คนเอเชียที่มีอายุ สี่สิบ ปีจะมีปัญหาเรื่องของภาวะสายตายาวตามอายุขึ้นมานะคะ นั่นก็คือว่าเรารู้สึกว่าเออเราเริ่มมองใกล้ไม่ชัดตอนหลักสี่นะคะ มันคืออะไรแล้วการรักษาสายตาจะช่วยได้ยังไงบ้าง มาฟังคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศรีพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community ค่ะ วันนี้มาเล่าถึงปัญหาปวดใจของวัยหลักสี่นะคะ พอเราถึงวัยหลักสี่แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มว่าเออพอมองใกล้แล้วภาพซ้อนมองไม่ชัด หรือต้องเหยียดแขนออกไปไกลถึงจะมองเห็นต้องหาไฟที่สว่างนะคะ และเมื่อเราใช้แว่นสายตายาวมันก็ชัดขึ้นมาเลยนะคะ อาการนี้ก็คืออาการของสายตายาวตามอายุ ซึ่งเกิดขึ้นได้ในทุกท่านนะคะ หนีไม่พ้นค่ะ แล้วเราจะรักษาสายตายาวตามอายุได้อย่างไรนะคะ เริ่มจากการใช้แว่นสายตายาวก่อนนะคะ Contact Lens ก็มี เดี๋ยวนี้มี Contact Lens ที่เป็นแบบ Contact Lens หลายๆระยะ สามารถที่จะใช้ใส่เข้ามาแล้วก็มองได้ทั้งไกลทั้งใกล้ได้นะคะ แล้วเราจะทำเลสิกได้หรือเปล่านะคะ ในการทำเลสิกหรือ RelexSMILE ถ้าเราต้องการพึ่งแว่นน้อยอะค่ะ จะมีหลักการก็คือว่าลองทำให้สายตาเหลือสั้นไว้นิดนึงข้างหนึ่งนะคะ เรียกหลักการนี้ว่า monovision ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเหลือสายตาสั้นไว้ข้างหนึ่ง ส่วนอีกสายตาข้างหนึ่งเป็นศูนย์ แล้วบังเอิญว่าสมองนั้นสามารถที่จะจัดการกับการมองเห็นภาพจากตาคู่นี้ได้อย่างรู้สึกสบาย ไม่รู้สึกคลื่นไส้อาเจียน ไม่รู้สึกว่าตกต่ำตกสูง ไม่รู้สึกถึงภาวะไม่ balance นะคะ คือรับได้ ถ้ารับได้ดีเลย นั่นคือเราก็จะประสบความสำเร็จในการรักษาสายตา แล้วเหลือสายตาไว้ที่เรียกว่า monovision อันนี้ ก็จะทำให้พึ่งพาแว่นได้น้อยลงนะคะ จะสังเกตว่าคำว่าพึ่งพาแว่นได้น้อยลงเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าเราปลอดแว่น ทำไม เพราะว่าพอเราเหลือสายตาไว้ บางครั้งถ้าขับรถ เช่นขับรถในเวลากลางคืน เราอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดได้ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องใส่แว่นช่วยเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่ทำ Relex หรือ เลสิก ด้วยวิธี Monovision จึงไม่แปลกถ้าขับรถบางทีต้องมีแว่นสายตาสั้นที่ข้างนั้นเราทำเหลือสั้นไว้ใช้ด้วย โดยเฉพาะขับรถกลางคืนนี่ก็จะเห็นผลจากความไม่ชัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ในคนที่มีสายตายาวเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่สายตาปกติชัดดีแล้วเราต้องใช้แว่น หรือคนที่มีสายตาสั้นอยู่ด้วยแล้วใช้แว่น ถ้าคนที่สายตาปกติชัดดีแล้วทำ monovision สมองต้องปรับเยอะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยการมองไกลเราชัดมาก แต่เราบังคับให้ตาข้างหนึ่งสายตาสั้นขึ้นมา มันก็จะผิดไปจากที่เคยเป็น ซึ่งพวกนี้วิธีการก็คือว่าเราทดสอบได้ อาจจะด้วยการใส่แว่นที่มีลักษณะ monovision ลอง หรือปรับตัวจนคุ้นชิน หรือการลองด้วย contact lens ใส่จนคุ้นชินก็ได้นะคะ พวกนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจะปรับตัวจากกับภาวะ monovision ได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าได้ก็สามารถจะรักษาสายตาด้วยเลสิกหรือ RelexSMILE ได้นะคะ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องของคนสายตายาวให้ฟังนะคะว่าสายตายาวนั้นแก้ได้ด้วยแว่น Contact Lens และการรักษาสายตา แต่วิธีนั้นเนี่ยก็คือชื่อว่า Monovision ซึ่งต้อง test ต้อง train ก่อน เพื่อที่รู้ว่าได้แล้วจึงเลือกทำนะคะ แล้วก็ทำได้ในทั้งในวิธีเลสิกและ RelexSMILE ถามว่าสมมุติว่าสายตายาวมันเพิ่มขึ้น เพราะสายตายาวตามอายุนั้นเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วเราจะทำยังไง บางคนก็เจียระไนรักษาสายตาเพิ่ม บางคนก็ยอมใช้แว่นในภายหลัง แต่ก็ปลอดแว่นแล้วก็ทำให้สะดวกสบายได้พักหนึ่งเลยค่ะ ห้าถึงเจ็ด ปีนะคะ จะเห็นว่าภาวะสายตายาวตามอายุไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ เป็นธรรมชาติ เกิดขึ้นช้าเร็วอยู่ที่คน อยู่ที่การที่กล้ามเนื้อนั้นแข็งแรงหรือไม่เท่านั้นนะคะ แล้วการจัดการของมันก็ได้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่แว่น Contact Lens หรือแม้แต่ Relex หรือ เลสิก นะคะ โดยวิธีที่เรียกว่า Monovision นั่นเอง แต่ถ้าบังเอิญไม่ชอบหรือปรับตัวไม่ได้ เราก็เลือก Full Correction คือทำเต็มร้อย แล้วก็ยอมใช้แว่นนะคะ ทุกอย่างมีทางออกให้หมดเลยค่ะ สำหรับคนสายตายาวตามอายุไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟความรู้ดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตา ในส่วนของตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เพื่อติดตามและไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆนะคะ ตอนหน้าจะเป็นอะไรมาติดตามกัน วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ